โอเคก็กลับสวีดัสทุกคนนั้นนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง Coming Dave กันอีกเช่นเคย แต่ว่าวันนี้ทำไมผมไม่ไปเรียนนะ อันนี้คือวันที่วันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด นะ น่าจะใช่ เดี๋ยวดูก่อนวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษพฤษภาคมนะ ที่ผมไม่ไปเรียนเพราะว่าผมไม่ค่อยสบายนะทุกคน โอเค วันนี้เพื่อนผมก็ไม่อยู่นะ เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลย let's go
สู้อย่างมีสไตล์
มา เพื่อนไม่อยู่อย่างนี้ผมก็ต้องมาเล่นคนเดียว โอ้โห เหงาเลย มามามาเราไปลงที่ฟาร์มโทเปียกันดีกว่า มา ตอนนี้ก็อยู่ที่ฟาร์มโทเปียกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคน มามามาลงมาได้ปืนอะไรไม่รู้ จำชื่อไม่ได้โอ้โหได้เป๋าสอง ได้แม็กสิบโอเค ยังดียังดีได้แม็กสิบเจอปืนเดิมอีกละ มาจังหวะนี้ โอเค กระสุน สวย กระบองเอามาทำไมวะเนี่ย มันจะมีสักคนไหมวะ ฟาร์มโทเปียเนี่ย ส่วนใหญ่น่าจะเป็นบอทนะทุกคน เอา พี สี่สิบ ด้วย เฮ้ย หืมสีทองมาแต่ไกลเลย เอ็ม พี ไฟว์ เวลหนึ่ง มามามา มามาต่อทุกคน ไม่มีเป๋าสามอะไรอย่างนี้เลย โอ้ เฮ้ยทุกคนเหมือนเหมือนเฮ้ยเจอบอทเจอน้องบอทสองตัวอันนี้เพิ่งลงมา ลงมาแบบ slow life เฮ้ย เฮ้ยเดินบนตัวหนึ่ง เดี๋ยวใครมันตายตกมาวะนั่น โอ้น้องบอทตายแล้วก็ไหลตกมา ไอ้นี่โดนไปด
Double kill.
ี เดินเอ๋ยอย่างนี้ก็โดนไป น้องบอทเก็บของแป๊บหนึ่ง ไปดีกว่า อืม นั่นแน่ หัวแตกไปดี
Triple kill.
เรียบร้อย น้องบอทยืน เอ้ย เดิน เดินนิ่งอย่างนี้ก็โดนไป หัวแตก โอ้โห โอ้ ทุกคน ฝากหน่อยเถอะ ฝากกดไลค์ กด sub กด sub ให้ด้วยเถอะ ช่วงนี้ยอดวิวลด ลดเหลือเกิน โอ้ย คนดูหายไปไหนหมดวะ หรือไปเรียนกันหรือว่าไง เฮ้ย น้องบอทแตก
Quadra kill.
จังหวะนี้ โอ้ย เอาจริงๆนะ คนดูผมลดลงจริงๆเนี่ย เฮ้ย ไอ้นี่ปึ๊บ
Dominating.
เป็นไงอ่ะไฮไลท์ตึงๆเฮ้ย ยิงขอบแอบ คนดูลดลง ทุกคนช่วยดูกันหน่อยนะ ไอเล่นมาเจอก็ช่วยกันดูหน่อย
Unstoppable. Rampage. Three. Three. Three.
เอ้ยเจอรถสปอร์ตขับรถดีกว่า ชนแม่งหมดเลย ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมยอดวิวผมลด ตอนแรกจุดสามร้อยถึงร้อยกว่านะ ช่วงนี้เหลือหลักหน่วยอะ ไม่เข้าใจ หลักหน่วยหลักสิบเนี่ย หรือว่าผมลบคลิปวะ เฮ้ย ไอ้นี่ เห็นอย่างนี้ จะไม่เอาฉากยิงให้ทุกคนดูนะครับ เพราะว่ามันจะโหดไปไปไป เฮ้ยไอ้นี่โดนกูโดนกูวูบหัวแตก
Killing spree.
หัวตรงไหนนี่ไอ้นี่
Killing spree.
มามาไอ้นี่มาสกายเลอร์สกายเลอร์ปลอมมานี่ปั๊บหัวแตก
Killing spree.
เฮ้ยสกายเลอร์แดงเถือก โอ้นัดเดียวก็ไม่ให้
Killing spree.
ด้านหลังใครยิงวะ เอ้ย มา airdrop เก็บแป๊บ ผมว่าผมดีขึ้นไปบนหลังคาสีฟ้าดีกว่า น่าจะมีที่ดีๆให้ผมเล็งคนยิงนะ ขึ้นมาแล้วปึ๊บสวย จังหวะนี้ เฮ้ย เออแน่แตกไปดี
Killing spree.
มาอย่างนี้ โอเคทุกคน คลิปนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้นะ ผมก็ขอฝากช่องช่องนี้กันด้วย นี่ผมขึ้นให้เลย อ่ะ ให้ทุกคนช่วยไปกดติดตามกันหน่อยนะ เพราะว่า อันนี้คือช่องเพื่อนที่ผม ทำอยู่นะ เป็นเพื่อนที่เล่นกับผมนะ นั่นแหละ ให้ทุกคนฝากไปกดติดตามด้วยนะ
I stand as a guardian against chaos.
เออ เพื่อนผมจะได้มีเออ
Yet, I can't unsee the fire that's burning in me.
sub สูงๆเหมือนผมนะ เออ ทุกคนก็ช่วยกันกดไลค์กด sub ให้ผมด้วย อย่าอย่าไปกดให้เพื่อนผมอย่างเดียว โอเค ก็สำหรับวันนี้เนี่ย ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบายไปละ